สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube แล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้ง3ลิงก์ด้านล่างนะฮะมาเริ่มต้นกันสำหรับประเด็นเรื่องแรกครับมีข้อมูลจากสื่อดังอย่าง The Athletic นะครับมีการระบุออกมานะครับว่าตอนนี้ Manchester United เราเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนเป้าหมายไปให้ความสนใจโอลี่ วัตกินนะครับศูนย์หน้าของทางแอสตันวิลล่าซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่ Manchester United เนี่ยกำลังพิจารณาการดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับแมนยูเนี่ยมีการเช็คฟอร์มของวัตกินในช่วงหลายปีหลังมาแบบต่อเนื่องนะครับโดยที่สถิติการทำประตูของวัตกินเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้แล้วก็อยู่ในระดับดีเลยก็ว่าได้นะครับวัตกินยิงไปแล้ว15ประตูจากการลงเล่น37นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นที่เพิ่งจบไปนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับหลังจากที่แมนยูเนี่ยก็ชัดเจนเรื่องของการตามล่าแฮร์รี่เคนแล้วนะครับก็คือแมนยูยอมถอยในดีลของแฮร์รี่เคนครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันสูงเกินไปในรายของโอซิมเฮนเนี่ยราคาก็ไม่ได้แบบแตกต่างจากแฮร์รี่เคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักเนี่ยแมนยูยอมแพ้ไปแล้วทีเนี้ยเป้าหมายรองเนี่ยมันก็จะมาลงเอยในรายของวาสกินนะครับที่เป็นเป้าหมายเพิ่มเติมแล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออายุเนี่ยอยู่ในช่วงวัยที่ดีนะครับแถมทั้งมีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วนะครับสถิติดีในระดับหนึ่งนะครับเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับแต่เชื่อกันได้ว่าน่าจะมีเม็ดเงินค่าตัวน้อยกว่าเคนแล้วก็โอซิมเฮนอย่างแน่นอนนะครับซึ่งก็จะมาลงเอยกับตัวเลขประมาณนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงพวกฮอยลุนด้วยพวกแบบรามอสด้วยนะครับที่มีข่าวเล่นกันออกมานะครับพอพูดถึงฮอยลุนเนี่ยนะครับดิแอธเลติกบอกว่าเอเย่นของฮอยลุนเนี่ยจะทำการพูดคุยกับอาตาลันตาต้นสังกัดของนักเตะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็มีการแจ้งเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวของนักเตะรายนี้สูงอยู่ในระดับ100ล้านยูโรครับซึ่งมันเป็นเม็ดเงินที่หลายๆทีมเนี่ยถึงกับร้องเลยนะฮะหนึ่งทีมที่ร้องแน่นอนก็คือแมนยูนี่แหละที่มีการเปลี่ยนเป้าหมายมาแล้ว2คนพอมาสนใจเป้าหมายสำรองแล้วก็คาดว่าค่าตัวเนี่ยจะไม่แรงเกินไปเป็นการเจรจาที่ง่ายกว่าตัวเลือกหลักแต่สุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นครับเนื่องจากว่าทางอาตาลันตาเนี่ยมีการปรับราคาของฮอยลุนเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับจากตอนแรกประมาณไม่เกิน60ล้านยูโรตอนนี้ตีไปเป็น100ล้านยูโรซึ่งแมนยูก็ไม่ต้องการเสนอเรื่องของเม็ดเงินที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่อาตาลันตาตั้งไว้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นในรายของฮอยลุนก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งดีลนะที่แมนยูปัดตกไปหรือว่าถอนให้ความสนใจไปก่อนนะครับซึ่งในอนาคตก็มีโอกาสที่จะกลับมาให้ความสนใจฮอยลุนอีกครั้งก็ได้แต่ว่าตอนนี้เรื่องของเม็ดเงินอะไรต่างๆแล้วก็เทียบกับฟอร์มการเล่นเนี่ยแมนยูวิเคราะห์ดูว่ามัน ไม่สมเหตุสมผลนะครับถึงแม้ว่านักเตะมีความต้องการย้ายมาร่วมทีมแมนยูด้วยแหละแต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันก็ต้องคิดถึงภาพรวมด้วยนะครับนอกจาก3รายชื่อเคนโอซิมเฮนนะครับแล้วก็ฮอยลุนที่กำลังจะโดนปัดตกเนี่ยมีอีกหนึ่ง list รายชื่อครับที่กำลังมีข่าวพร้อมๆกับการเทคโอเวอร์ของฝั่งกาตาร์เนี่ยนะฮะก็คือคริยานเอ็มบัปเป้นะครับแนวรุกตัวเก่งของทางเปเชก็มีข่าวกับแมนยูเหมือนกันซึ่งตามรายงานจากดีแอตแลนติกบอกว่าถ้าเกิดเคนในตอนนี้แมนยูสู้ไม่ไหวในรายของเอ็มบัปเป้ก็น่าจะโดนตัดออกเช่นเดียวกันครับเกี่ยวกับ list รายชื่อที่แมนยูสนใจนะครับคือในรายของเอ็มบัปเป้เนี่ยมันเข้าใจกันได้นะฮะถ้าเกิดเกรเซอร์ยังอยู่แล้วก็ยังแบบไม่มีการเทคโอเวอร์เนี่ยชัดเจนครับว่าดีลเนี่ยเป็นไปได้ยากโรมาโน่ก็เคยวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวด้วยแต่ถ้าเกิดแมนยูมีการเปลี่ยนเจ้าของทีมคนใหม่แล้วก็เจ้าของทีมคนใหม่เป็นทางฝั่งกาตาร์เนี่ยมันก็พอที่จะมีการลุ้นได้เกี่ยวกับการคว้าตัวเอ็มบัปเป้นะฮะเพราะฉะนั้นรวมๆกันแล้ว4รายนะครับที่จะต้องโดนตัดออกไปเกี่ยวกับตัวเลือกในตำแหน่งศูนย์หน้าที่แมนยูกำลังมองกันเอาไว้นะครับก็หลังจากนี้ไปลงเอยกับรามอสหรือเปล่าอย่างที่ว่ากันไปนะครับหรือว่าวาสกินที่เพิ่งมามีข่าวนะครับแล้วก็เชื่อได้ว่ายังมีอีกหลายๆคนแหละที่แมนยูจะเป็นข่าวด้วยนะฮะแต่ว่ารอการเล่นข่าวจากสื่อดังๆก่อนแล้วกันนะครับส่วนประเด็นของเตโอ เฮอร์นันเดสนะครับแบ็คของทางเอซิมิลานเนี่ยนะฮะไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะฮะมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรแมนยูเรานะครับแล้วก็มีการโยงข่าวว่าแมนยูเนี่ยกำลังให้ความสนใจแบ็คซ้ายรายนี้ซื้อกันเข้ามาเนื่องจากว่าแบ็คซ้ายที่เอริกเทนฮากมองกันเอาไว้เนี่ยยังไม่สมบูรณ์แบบมากพอนะครับนี่คือข่าว gossip ก่อนหน้านั้นนะแต่ว่าล่าสุดโรมาโน่ confirm นะครับว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้อยู่ในการเจรจาคว้าตัวทีโอ เฟอร์นันเดสตามที่เป็นข่าวลือกันออกมานะครับแล้วก็แมนยูไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอใดๆเลยสำหรับการคว้าตัวนักเตะรายนี้อย่างที่สื่ออิตาลีรายงานระบุกันออกมาแล้วก็รายงานเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับมันไม่เป็นความจริงแล้วกันแล้วก็ทางสโมสรเนี่ยนะฮะมีเป้าหมายอื่นๆที่ทางสโมสรให้ความสนใจอยู่นะครับก็สรุปกันง่ายๆก็คือตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยแมนยูมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อกันเข้ามาใหม่ในช่วงซัมเมอร์เนี้ยน่าจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆที่แมนยูสนใจอยู่ก็คือพวกตำแหน่งศูนย์หน้าหรือว่ากองกลางนั่นเองเพราะฉะนั้นลำดับความสำคัญเนี่ยมันน่าจะยังไม่ใช่ตำแหน่งแบ็กซ้ายนะอันนี้มันก็เป็นแบบประเด็นที่ชัดเจนมากที่โรมาโน่ระบุกันออกมานะครับส่วนเรื่องของอันเดรโอนาน่าครับมีรายงานจากนิซ่าคินเซล่าครับนักข่าวสาย chelsea นะครับหรือว่ามีรายงานออกมาจากสื่ออย่าง Standard นะครับ Evening Standard เนี่ยมีการระบุออกมาครับว่า chelsea เนี่ยมีการยุติความสนใจในตัวของอันเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานแล้วนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เป็นแมนยูที่เป็นตัวเต็งทีมเดียวนะที่มีโอกาสคว้าตัวผู้รักษาประตูรายนี้ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์นั่นเองส่วนอนาคตของเดวิด เดคาครับแมนยูยังคงเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเดวิด เดคาอยู่นะครับซึ่ง ทางเดเคอาเนี่ยกำลังจะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นแล้วนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้าและถ้าเกิดบรรลุข้อตกลงไม่ได้ปลายทางหนึ่งในปลายทางที่กำลังมีข่าวร้อนแรงอยู่ก็คือทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียนะครับที่กำลังให้ความสนใจแล้วก็พร้อมเรื่องของการมอบเม็ดเงินมหาศาลให้กับทางเดวิดกาเพื่อเป็นการโน้มน้าวใจให้เดเนี่ยย้ายไปร่วมทีมพวกเขาให้ได้นะครับสำหรับผู้รักษาประตูรายใหม่ก่อนที่แมนยูจะซื้อเนี่ยนะครับมีการระบุว่าก็ต้องเคลียร์เกี่ยวกับอนาคตของเดวิดกาให้ได้เสียก่อนนะครับแก้ไขปัญหานี้ได้แมนยูก็จะมีการคิดถึงลำดับต่อไปก็คือควรซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่แต่ถ้าเกิดแก้ไขไม่ได้ก็คือเดกาต้องย้ายเนี่ยผู้รักษาประตูรายใหม่เนี่ยการันตีว่ามาแน่นอนนะครับเดลี่เมลเนี่ยก็ได้มีการเล่นข่าวที่แตกต่างออกไปเล็กน้อยนะครับก็คือมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยก่อนที่จะไปซื้อนักเตะรายใหม่แมนยูจำเป็นที่จะต้องขายนักเตะที่ไม่ตรงกับสเปคที่เทนฮากต้องการเพื่อเป็นการระดมทุนในการไปซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ Manchester United เนี่ยไม่ต้องการซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาแทนที่เดวิดกาอีกด้วยนะครับเป้าหมายแรกของแมนยูก็คือเซ็นสัญญาฉบับใหม่มากกว่าที่จะเป็นการซื้อผู้รักษาประตูรายใหม่นั่นเองที่จะมาแทนที่เดวิดกานะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนตามรายงานออกมาจากสื่ออย่าง CM Journal นะครับเป็นสื่อของโปรตุเกสนะครับเป็นการเล่นข่าวกอสซิปกันออกมาว่าเดียโก้คอสตาครับผู้รักษาประตูของทาง FC ปอร์โตที่เป็นข่าวกับทางสโมสรแมนยูเราเนี่ยนะครับก็คือ FC ปอร์โตไม่ต้องการลดราคาค่าตัวของเดียโก้คอสตาลงนะครับซึ่งถ้าเกิดทีมไหนต้องการรวมไปถึงแมนยูต้องการเนี่ยต้องมาในเงื่อนไขการปล่อยตัวเท่านั้นครับที่คอสตามีเงื่อนไขการปล่อยตัวอยู่แล้วนะฮะในราคาเม็ดเงินที่สูงมากๆนะครับโดยที่จะไม่รับข้อเสนอด้านอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับแมนยูตอนนี้ก็กำลังมองหาตัวเลือกเกี่ยวกับผู้รักษาประตูมากมายนะครับ CM Journal เนี่ยเขาก็ได้มีการอธิบายนะครับว่าหันไปทางไหนเนี่ยก็ลำบากเดวิดรายาก็มีราคาที่อยู่ในระดับที่แมนยูต้องคิดหนักครับ40 ล้านปอนด์นะครับไหนจะมีอันเดรโอนาน่าอีกนะครับที่เป็นอีกหนึ่งโปรไฟล์ที่น่าสนใจนะฮะแต่ว่าราคาก็ถือว่าแรงพอสมควรเช่นเดียวกันประมาณ 40-50 ล้านปอนด์คือในรายของโอนาน่าเนี่ยที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีประสบการณ์เคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากมาก่อนหน้านั้นนะครับโปรไฟล์มันก็เลยคลิกกันแล้วก็น่าจะเข้ากับระบบการทำทีมของเทนฮากได้ไม่ยากนะฮะแล้วก็คุณสมบัติอะไรต่างๆคือทั้งรายาแล้วก็โอนาน่าเนี่ยตรงสเปคอยู่แล้วรวมไปถึงในรายของคอสตาด้วยแล้วก็มีอีกหนึ่ง list รายชื่อก็คือยานซัมเมอร์นะครับยานซัมเมอร์เนี่ยก็เป็นราคาที่ลดลงมาราคาถูกนะฮะแต่ว่าในรายของซัมเมอร์เนี่ยเขาก็ต้องรอดูสถานการณ์กับบาเยิร์นก่อนว่าจะมีทีท่าอย่างไรนะครับซึ่งยานซัมเมอร์ประมาณไม่เกิน10ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับแต่อายุการใช้งานเนี่ยก็ได้ไม่เยอะนะสำหรับยานซัมเมอร์นะครับกลับมาที่คอสตานะครับคอสตาเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่เป็นตัวเต็งอย่างที่เราทราบกันในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหรือว่าทั้งซีซั่นแมนยูมีการติดตามสถานการณ์ของผู้รักษาประตูรายนี้แบบต่อเนื่องแบบใกล้ชิดหรือว่ามีการส่องฟอร์มแบบเป็นประจำนะครับตามรายงานเพิ่มเติมจากเรคคอร์ดสื่อของโปรตุเกสมีการระบุว่าตอนนี้ทางปอร์โต้ก็ได้มีการเตรียมแผนการ ดึงผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามานะครับมันก็เป็นการเตรียมความพร้อมเกิดแบบอยู่ในกรณีที่แบบฉุกเฉินทางแมนยูเนี่ยกล้าจ่ายค่าสัญญาในการคว้าตัวคอสตาขึ้นมาเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยก็ไม่ต้องเร่งรีบเกี่ยวกับการไปมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูรายใหม่เนี่ยมันก็ยังมีความวุ่นวายอื่นๆอีกนะฮะนอกจากตัวเลือกนอกจากเกี่ยวกับเม็ดเงินค่าตัวของแต่ละบุคคลที่มีราคาสูงแล้วเนี่ยแมนยูก็ต้องมาดูเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณการใช้อีกนะฮะที่ยังไม่แบบชัดเจนแล้วกันว่าแมนยูเนี่ยจะมีงบประมาณการซื้อนักเตะมากน้อยแค่ไหนในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเนื่องจากว่ามันอยู่ในช่วงการเทคโอเวอร์ด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะมีแต่ว่าก็น่าจะมีไม่มากนะครับแล้วก็ตำแหน่งหลักๆเนี่ยก็คือตำแหน่งแบบศูนย์หน้าก่อนกองกลางก่อนทำให้เงินเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมาลงเอยที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูได้หรือเปล่านะครับเงินจะเหลือไหมในจุดๆนั้นก็ต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของเกี่ยวกับเมสันเมาส์นะครับตามข้อมูลจากมิลเลอร์มีการระบุกันออกมาครับว่าก่อนหน้านั้นแมนยูมีการยื่นรอบแรกกับการคว้าตัวเมสันเมาส์ไปแล้วอยู่ที่40ล้านปอนด์ครับแล้วก็ชัดเจนครับว่าทาง chelsea ก็บอกปัดทันทีนะฮะโดยที่ chelsea ยืนยันคำเดิมครับว่าต้องมา70ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับรอบที่2มิลเลอร์บอกว่าแมนยูจะมีการอัพเรื่องของเม็ดเงินเพิ่มขึ้นเป็น50ล้านปอนด์นะฮะแล้วก็รอบนี้แมนยูบอกว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับที่พวกเขาเนี่ยจะยื่นให้นะครับโดยที่แมนยูมองว่า50ล้านปอนด์จะไม่บวกขึ้นแล้วนะครับเป็นราคาที่สุดๆแล้วสำหรับฝั่งแมนยูเรานะครับซึ่งทางฝั่ง chelsea เนี่ยก็ต้องมารอดูรอบใหม่นะครับว่าเขาจะยอมหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดยัง70ล้านปอนด์เหมือนเดิมเนี่ยนะครับก็มีโอกาสสูงนะครับที่ chelsea เนี่ยจะเสียเมสันเมาส์ไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแทนนะครับก็นี่คือข้อมูลเรื่องของเมสันเมาส์ที่มีการเล่นข่าวกันออกมาฮะซึ่งแฟนผีก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าแมนยูเนี่ยจะมีการอัพเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเป็นรอบที่3รอบที่4หรือเปล่าหรือว่าเพียงแค่2รอบเท่านั้นก็อาจจะพอก็ได้ส่วนประเด็นเกี่ยวกับอักเซล ดิอาซี่นะครับก็เป็นแนวรับที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแบบต่อเนื่องเหตุการณ์มันก็สืบเนื่องมาจากในรายของคิมมินแจที่แมนยูเนี่ยจ่อที่จะพลาดการคว้าตัวนั่นเองนะครับทำให้เลกีฟเนี่ยก็มีการเล่นข่าวกันอีกรอบหนึ่งว่าดิซาซี่เนี่ยได้ตัดสินใจว่าเขาเนี่ยต้องการย้ายเข้าร่วมทีม Manchester United ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่แมนยูเนี่ยก็มีการหันมาให้ความสนใจในตัวของเขานะฮะจากข่าวที่มีการเล่นกันออกมาในช่วงหลายวันหลายสัปดาห์พอสมควรนะครับเลกีฟสื่อดังของฝรั่งเศสได้มีการระบุอีกนะครับว่าเทนฮากเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของดิซาซี่มาอย่างยาวนานแล้วด้วยนะครับแล้วก็มีการให้ทีมงานเนี่ยจับตาดูฟอร์มตั้งแต่ช่วงมกราคมที่ผ่านมานะฮะแล้วก็พยายามที่จะมีการดึงแนวรับรายนี้มาร่วมทีมเราด้วยนะครับในช่วงกลางซีซั่นแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ในช่วงซัมเมอร์นี้มันเป็นโอกาสที่ดีครับที่เทนฮากเนี่ยจะทำสำเร็จหรือว่าแมนยูเนี่ยจะทำสำเร็จด้วยนะฮะเพราะว่าโมนาโกเองก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะเองก็พร้อมที่จะย้ายมาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาอยู่กับทางแมนยูด้วยนะครับทางฝั่งของโรมาโน่ก็มีการ confirm นะครับว่า ก็มีการติดต่อระหว่างนักเตะแล้วก็ทางสโมสรแมนยูจริงนะซึ่งนักเตะเองเนี่ยก็ตื่นเต้นมากครับที่จะได้ย้ายไปร่วมทีม Manchester United ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันคลิกกันนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็ต่างจากคิมมินแจเล็กน้อยนะครับสถิติผมก็เคยมีการนำเสนอไปแล้วนะฮะก็อาจจะสู้คิมมินแจไม่ได้แต่ว่าสถิติไม่ได้แตกต่างกันเยอะอะไรนะฮะอาจจะแตกต่างกันที่ 1-2% ประมาณนั้นนะครับก็นี่คือเรื่องของอาร์เซล เดซาซี่ครับที่เราได้ลุ้นกันเกี่ยวกับแนวรับรายนี้นะฮะปิดท้ายกันครับเรื่องของการเทคโอเวอร์ซึ่งมีข้อมูลจากเบนเจคอบครับมีการระบุว่าโอกาสที่เกลเซอร์เนี่ยนะครับจะมีการขายสโมสรหรือว่าขายหุ้นบางส่วนเป็นหุ้นส่วนน้อยให้กับกลุ่มลงทุนที่สนใจซื้อหุ้นส่วนน้อยเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่กลุ่มนี้จะเป็นผู้ชนะในการประมูลนะครับในมุมมองของเบนเจคอบเนี่ยมองว่าตอนนี้นะฮะกลุ่มที่สนใจซื้อหุ้นส่วนน้อยเนี่ยรอคำตอบเกี่ยวกับการที่จะเข้ามาซื้อหุ้นจากเกลเซอร์อยู่นะครับเพราะว่าข้อเสนอเนี่ยทางเกลเซอร์ได้มีการรับฟังไปแล้วนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยเบนเจคอบมองว่าเกลเซอร์เนี่ยไม่น่าจะเลือกกลุ่มทุนที่สนใจซื้อหุ้นส่วนน้อยครับเนื่องจากว่าตอนนี้เหมือนกับในหัวของเกลเซอร์เนี่ยเขาโฟกัสไปที่การขายสโมสรแบบขาดไปเลยนะฮะโดยที่มี2ตัวเลือกก็คือกลุ่มทุนจากฝั่งกาตาร์แล้วก็เป็นของฝั่งเซอร์จิม ราคลิฟนั่นเองนะครับที่มีการโฟกัสเกี่ยวกับ2กลุ่มทุนกลุ่มนี้นะฮะสรุปง่ายๆก็คือกลุ่มทุนที่สนใจซื้อหุ้นบางส่วนเนี่ยไม่น่าจะมีโอกาสที่จะทำสำเร็จนะฮะก็เกลเซอร์คาดหวังเรื่องของการขายแบบถาวรไปเลยดีกว่านะฮะให้มันจบๆไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีหลายๆหนทางที่มีการประกาศก่อนหน้านั้นก็ตามนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ